เปิดตัวโปรเจกต์หนังใหม่ก้องห้วยไร่ร่วมมือต้องเต ทำหนังเกี่ยวกับความเชื่อแถบลุ่มแม่น้ำโขงชื่อเรื่องแม่ย่านางกลายเป็นผู้กำกับระดับร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับต้องเตทิติศรีนวลหลังจากที่ภาพยนตร์สัปเหร่อกวาดรายได้ทะลุเจ็ดร้อยล้านบาทและเตรียมเข้าฉายอีกเก้าประเทศในแถบภูมิภาคเอเชียซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จนี้แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากเพื่อนรุ่นที่คนสนิทอย่างก้องห้วยไร่ที่คอย support อยู่เสมอล่าสุดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกหกก้องห้วยไร่ก็เซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยการแจ้งข่าวเปิดโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องใหม่แม่ย่านางที่จะดึงต้องเตน้องรักมานั่งแท่นผู้กำกับโดยตัวเองจะรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้างผ่านทางเฟซบุ๊กก้องห้วยไร่อีหลีหนีไอละโดยมีรายละเอียดดังนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพราะความเชื่อและศรัทธามันเกิดขึ้นมาก่อนวิทยาศาสตร์เรื่องราวความเชื่อแถบลุ่มแม่น้ำโขงที่มีพระพุทธศาสนาและพญานาคเป็นแรงขับเคลื่อนของทุกชีวิตกับการละเล่นที่สืบทอดกันมายาวนานอย่างประเพณีงานแข่งเรือทวิภาคภาพยนตร์เรื่องแม่ย่านาง director ทิติศรีนวลโดยก้องห้วยไร่ Coming Soon งานนี้ด้านนักแสดงหลักของเรื่องสัปเหร่ออย่างต้าชาติชายที่รับบทเป็นเซียงในจักสานไทยบ้านเดอะซีรีส์ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าผมเอาด้วยหรือแม้แต่คนดังอย่างอ้ำอิราวัตก็ยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ว่าขอให้ได้รายได้เท่ากับสัปเหร่อบวกธี่หยดรวมกันครับซึ่งก้องห้วยไร่ก็ตอบไปเพียงว่าขอไม่เจ๊งพอครับหมอทั้งนี้แฟนคลับหลายคนที่ติดตามผลงานกำกับของต้องเตมาตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อต่างก็เซอร์ไพรส์และดีใจที่จะได้เห็นผลงานของต้องเตกันอีกครั้งทำให้หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่นแบบนี้เขาเรียกป้ายยาเก่ง ทำให้รู้สึกรอชมเลยค่ะ รอชมค่ะรอเอ้ยถ่าเบิ่งเด้อจ้าจุลภาคแมนจ้าเชื่อมาตลอดจากลูกหลานลุ่มแม่น้ำโขงแต่กำเนิดเป็นต้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าโปรเจกต์ดังกล่าวจะเป็นการแกงแฟนคลับทำประสาคนขี้เล่นอย่างก้องห้วยไร่หรือไม่ซึ่งหากมีการสร้างหนังเรื่องแม่ย่านางออกมาจริงคาดว่าหลายคนที่รอชมต้องช่วยดันรายได้หนังทะลุหลักล้านอีกอย่างแน่นอน